พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โห
กำลังมันเลย
ไม่ได้ลำซะนานมันเลยท่า
สวัสดีคร
คัรับ
บ ขอต้อนรับสู่รายการบายซ่า
ไปซ่าฮาเฮ
เอาละครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับ
รับชมได้กี่ช่องทางของเรา
ตอนนี้สองช่องทางครับ
สองช่องทาง
เธอพอใจ Channel แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจ channel ดอท คอม
ครับก็รับชมกันได้นะครับรายการดีๆอย่างนี้มีสาระมีของรางวัลมีความฮาอยู่กันที่นี่นะครับ
นี่ ถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็ท่านใดสนใจเจนี่ฟู้ดนี่ก็สั่งช่วงเวลานี้
สั่งที่ใครได้ครับ
สั่งที่ทีมงานหยองลูกหยีเลย
หมายเลขโทรศัพท์บอกเข้าไป
ก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
ครับผม
รักสุขภาพก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับอ่ะรายการของเราฮาไว้ก่อนช่วงแรกช่วงแก๊กซ่า
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะแก๊กแรกของเรานี่อะไรฮะ
ก็เป็นแก๊กเกี่ยวกับนี่เลยครับผม
เกี่ยวกับอะไรครับ
นี่เกี่ยวกับการไปดูหนัง
โอ้หนังนี่ตอนผมบวชเนี่ยผมไม่ถ่ายหนังมานะ
คุณไปถ่ายหนังที่ไหนตำรวจถ่ายหนังได้ด้วย
ถ่ายได้
ถ่ายหนังฝรั่งหรือหนังไทยฮะ
ถ่ายหนังวัวหนังควายเอามาทำกองเพลในวัดไม่ได้หลับไม่นอนนะซ้อมตีกองกันทั้งวันหนังไหนตึงหนังไหนหย่อน
อ๋อไปบวชบวชทำกอง
บวชทำกอง
ไม่ใช่หนังอย่างนั้นนี่หนังโรงภาพยนตร์ฮะ
อ๋อโรงภาพยนตร์
เป็นอย่างไรไปดูกันเลย
ครับไปดูกันครับ
สวัสดีอ้าวนี่ประหลัดชุดจับหมาหรือว่ายืนเฝ้ารถไฟเนี่ยครับ
กรุงเทพมหานครครับเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครโดยชัดเจนกทมครับ
กทมใช่ไหม ชัดเลยโดยตรงเลยเก็บขยะแน่
กรุงเทพเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาอย่างดี
ๆอ๋อ อ๋ออ๋อ
พี่ต๋องเมื่อวาน
ครับ
ผมไปดูหนังมาพี่
โอ้โอ้โอ้เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เฉินหลงแสดงเองวิ่งสู้ฟัด
วิ่งสู้ฟัดเออเป็นไง
ครับ โอ้โหพี่สุดยอดเลยท
อืมั้
งศอกทั้งเข่าโดดพี่โดดตึกหนึ่งมาตึกสองตึกสามตึกสี่พี่
เออ โอ้
เลือดออกปากกันเลยล่ะครับ
โอ้บูแอคชั่นมันสนั่นเมือง
แอคชั่นเลยครับพี่
โอ้ไอ้วิ่งสู้ฟัดใช่ไหม
วิ่งสู้ฟัดเมื่อวานนี้เองผมไปดูเมื่อวาน
โอ้ยพี่ก็ไปดูมาไม่เห็นมันอย่างที่มึงว่าเลย
ทำไมล่ะพี่พี่ดูรอบไหนครับ
ไปดูรอบเย็น
โอ้โหถึงว่าผมดูรอบเช้า รอบเย็นเฉลมก็เหนื่อยสิพี่
มันสีแมนมันว่าน่ะนะ เตะตีหลายมันก็สีเมื่อยเนาะ โอ้มึงไปดูกูจะไปเผาโรงหนังมึง
อีหลี
<laughs> อีหลีวะ
อีหลี
เขาเกี่ยวกันนะโอ้มีรอบรอบเย็นเหนื่อยด้วยเฉินหลง
อ่าอ่าฉลงเล่นแต่เช้าเลยนะถึงตอนเย็นฉลงก็เหนื่อยเลย
โอ้โหมันอยู่ในแผ่นฟิล์ม <laughs> อ่ะแก๊งที่สองครับ
แก้อะไรครับ
เขาบอกนี่เลขากับผู้จัดการ
เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยมีเลขาเราจะไม่รู้เป็นยังไง
อ๋อมีผู้จัดการต้องมีเลขา
ใช่
มีเลขามีผู้จัดการมีคนขับรถมีเจ้านายเผลอๆคนขับรถฆ่าเจ้านายด้วย
โอ้ อย่าไปยุ่งกับเขาครับมันอันตรายมากครับเรื่องนี้ครับ
อันนี้อย่าไปยุ่งกับเขา
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับเลขากับเจ้านายครับ
พี่เนี่ยเล่นตลกมานานแล้ว
ก็เล่นมานานนะ
พี่เคยทำงานบริษัทเนี่ย
เคยแหมเมื่อก่อนก่อนจะมาเป็นตลกมันก็ต้องทำมาทุกอย่างขุดท่อล่างลาดยางล้างจานดำน้ำ
ดำน้ำดำน้ำงานอะไรวะดำน้ำ
ฮะก็ดำน้ำจับ
หาเหรียญบาทนี่เขาไม่เรียกว่างานนะ
ใช่วันลอยกระทงอย่างเดียว
อ๋อลอยกระทงเนี่ย
ทำเฉพาะวันลอยกระทง
ไม่พี่งานบริษัทเนี่ยพี่เคยตำแหน่งใหญ่ที่สุดแค่ไหน
แค่เป็น หัวหน้าแผนก
โอ้โหนี่ยังไม่ถึงผู้จัดการใช่ป่ะ
ยังไม่ถึงฮะ
นี่ผมจะเล่าให้ฟังงานบริษัทเนี่ยมันเป็นงานที่ทำสบายด้วย
มันสบายยังไงบริษัท
มันสบายมันมาอยู่ในออฟฟิศแต่บางทีมันก็มีออกไปต่างจังหวัดไปดูงานดูอะไรมั่ง
ใช่
นี่บริบริษัทบริษัทหนึ่งนะ ผู้จัดการเนี่ยเขาต้องออกไปดูงานกับเลขาต่างจังหวัด
อืม
สองคน
ไปสองคนด้วย
แต่เออสองคนนะแต่นี่ก็ไปไกลไงแต่นี่ขากลับก็คือรถเกิดพังไง
อืม
ตายแล้วเหมือนดวงจะต้องแบบอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ
อืม
นะ รถพังแต่นี่ทำไงอ่ะเข้ากรุงเทพก็ไม่ได้
ทางระหว่างทางนะ
ทางระหว่างเข้ากรุงเทพก็ไม่ได้ก็เลยต้องไป
แล้วเปรียวๆด้วยนะเหมือน
เดินหาโรงแรมก็มีโรงแรมที่พักอยู่
นี่
ไปเจอโรงแรมแต่โรงแรมเหมือนหนังไทยเลยเหลือห้องอยู่ห้องเดียว
เหลือห้อง
แล้วก็เป็นเตียงเดี่ยวด้วย
จะเปิด จะเปิดสองห้องก็ไม่ได้โรงแรมเต็ม
มันเหมือนว่าผมนี่ขีดขี่เขี่ยไว้ไง
โอ้โห
ก็เลยจำยอมจะต้องอยู่ห้องเดียวกัน
เป็นจังหวะและโอกาสของผู้จัดการละ
ใช่ไหมแต่ผู้จัดการจะเป็นคนดีเป็นสุภาพบุรุษไอ้สุภาพบุรุษ
อืม เป็นคนดี สุภาพบุรุษโอเค
สุภาพบุรุษเมื่ออยู่ห้องเดียวกันก็เลยคุยกับเลขาว่าเออเอางี้แล้วกันนะครับพอดีมีเตียงอยู่เตียงเดียวเดี๋ยวผมขอไปนอนโซฟาแล้วคุณขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วกัน
นั่น
อ่า
วิ่งสง่าเหลือเกิน
เลขาก็นึกอุ๊ยตายผู้จัดการเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษจริงๆแล้วก็ตอบว่า
โอ้โห
ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องทำเสียงมันไม่ต้องทำเสียงก็ได้
ไม่ต้องทำเสียงนะ ไม่ต้องทำเสียงนะ
นึกเดี๋ยวเดี๋ยวบิ้วเอง
โอเคพอได้เวลานอนผู้จัดการก็ไปนอนบนโซฟา
อืม
เลขาก็นอนบนเตียงแต่ที่เลขาเนี่ยนึกถึงไง
อืม
อยากจะไปว่า ไต่บันไดเงินบันไดทองอะถ้ามีอะไรกับผู้จัดการนะ
โอ้โห
ใจ เลขาจะเลื่อนขึ้นเป็นรองผู้จัดการ
บัดโถ ที่สง่าเลยล่ะหน้าที่การงานดีขึ้นเลยล่ะอืม
ใช่ไหมก็เลยคิดว่าอยากจะมีอะไรผู้จัดการก็เลยออกอุบายว่า ผู้จัดการคะ
อืม
เออหนูหนาวเหลือเกินนะคะ
นั่นไง
ผู้จัดการบอกว่าไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะเดินไปหลีแอร์ให้
แม่ว่า
พอไปหลีแอร์เสร็จปุ๊บ เลขาก็อีกห้านาทีเอ๊ะทำไมผู้จัดการไม่มีอะไรกับเราทีนะก็เลยออกอุบายอีก ผู้จัดการคะคือหนูหนาวจริงหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะผู้จัดการก็บอกว่างั้นเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะไปห่มผ้าให้ก็ไปห่มผ้า
ไปห่มผ้าไม่
ได้ห้านาที
ได้ห้านาที
เลขาเอาอีกแล้ว
ไม่ได้สัก
ผู้จัดการคะ หนาวมากเลยค่ะช่วยช่วยหนูหน่อยเลยค่ะผู้จัดการบอกเอางี้แล้วกันครับเอาผ้าห่มผมไปอีกผืนหนึ่งเป็นสองผืนเนี่ยไปห่มให้
โอ้ โอ้
ห่มเสร็จเลขาเอาอีกแล้วผู้จัดการคะบอกตรงค่ะไม่ไหวแล้วจะทำอะไรหนูก็ทำเถอะค่ะหนูไม่ไหวแล้วจริง
นี่ไงโอ้โห
ผู้จัดการเมื่อเห็นเลขาพวกนี้ก็บอกเอางี้แล้วกันครับไหนๆเราก็ตกกระไดพลอยโจรอยู่กันสองต่อสองวันนี้
อืม
เรามาแสดงความเป็นผัวเมียกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอ้โห เอากันตรงๆ
เล เลขาได้ยินอย่างนั้น ถอดเสื้อผ้านอนแผ่หลาอยู่บนเตียง
อ๋อ
ใช่ไหม
ผู้จัดการทำไง
พอผู้จัดการเห็นเลขานอนแก้ผ้าแผ่หลาอยู่บนเตียงงั้นผมจะแสดงความเป็นผัวเมียกันดีนะครับ
ฮะ
ก็เลยชี้หน้าด่าไปที่เลขาบอกว่าอีแกถ้ามึงหนาวมึงไปนอนใต้เตียงกูง่วงกูจะนอน
แหมเป็นพวกเราก็ตั้งแต่ปิดประตูแล้วนะ
ไล่ไปนอนใต้เตียงแสดงความเป็นผัวเมียไง
อ๋อด่ากันผัวเมียด่ากันได้
โอ้ด่ากัน ใช่
<laughs> เอาละครับฮากันพอแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับ
ครับผม
ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮะ
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
คาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา คุณจะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม อนัตตปัจจเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเท
พอแล้วพอแล้ว
แม่เป็นไง
กำลังมันเลยเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮะ
ฮาเฮ ช่วงที่ท่านรอยคอมาถึงแล้ว
รอคอย
นั่นแหละครับหยิบโทรศัพท์ไว้เลย
หยิบโทรศัพท์เตรียมไว้ให้ดีเลยครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์วันอาทิตย์หน้านะครับ
ครับผม ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งโทรได้หนึ่งท่านนะอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะครับส่วนท่านใดได้ของรางวัลแล้วเนี่ยเราติดต่อไปหนึ่งอาทิตย์ไม่ติดต่อกลับมาเนี่ย
ทำยังไงดี
เราให้ไฟแนนซ์ไปยึดของกลับมาเลย
เนี่ย ไม่ใช่ซื้อรถหรือโทรทัศน์นะเราจะสละสิทธิ์ท่านไปทันทีนะฮะ
อ่ะ สละสิทธิ์เลยเอาละครับเดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
ครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมดสิบลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าจากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียงหนึ่งลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณคุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสิบแผ่นป้ายภายในสิบแผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ห้ากล่อง กล่องเล็กอีกห้ากล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียงสามแผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้หนึ่งแผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีกสองแผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้งห้าใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด หนึ่งพัน บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาทเริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
อ่าคุณกระต่ายล้วงลูกปิงปองเลยนะครับ
ครับผม
อ่าดูซิว่าหมายเลขวันนี้ได้แก่
แหมลูกลูก ลูกปิงปองคุณน่ากินมากเหมือนช็อกโกแลตนี่ฮะเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ หมายเลขอะไรครับ
เป็นเลขนะครับเลขสามครับนี่
เลขสามเลขสามอ่า
ครับผม
ท่านใดมีเลขสามนะครับโทรเข้ามาได้เลยถ้าไม่มีอย่าโทรนะเสียเวลาด้วยนะครับเปลืองตังค์ท่านด้วยนะครับ
ครับ อยู่ตรงไหนก็ได้ของบ้านเลขที่นะครับนี่
ครับจะเป็นทับเป็นตัวแรกตัวหลังได้หมดขอให้มีสามนะฮะ
ครับผม
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับโทรร่วมสนุกกับพวกเรามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
สุรัตน์ค่ะ
สุรัตน์
สุรัตน์จากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
โอ
กรุงเทพอยู่ตร้งไหนครับเนี่ย
อยู่ดินแดงค่ะ
อยู่ดินแดงใกล้ๆเรานี่เอง
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
แปดสามค่ะ
แปดสาม
สองตัว
ไม่มีพักไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคเล่นเลยอ่ะ คุณสุรัตน์นะฮะ
แผ่นแรกครับ
อ่า เจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
เปิดครับหนึ่งสองสามปุ๊บ
กล่องใหญ่เอาละ
ต่อไปครับ
ป้ายสุดท้ายอ่ะเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะสายแรกสายแรกโอ้โห
เฮ้ยชุดโอ้โห
เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้จริงๆนะคุณสุรัตน์วางสายสนิทเลยขอบคุณมากสวัสดีครับ แล้วแต่ดวงนะฮะเรามีป้ายเจนิฟูดนะฮะเล็กห้าป้ายใหญ่ห้าป้ายค้าเข้ากันไปนะฮะเปิดป้ายแรกทายถูกสองป้ายเปิดป้ายรางวัลง่ายๆนะครับกับพวกเรานะครับ
ครับผม ครับ
โทรมาร่วมสนุกได้เลยถ้าอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนิฟูดนะครับสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับอ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ขวัญใจค่ะ
ขวัญใจขวัญใจจังหวัดอะไรครับเนี่ย
โคราชค่ะ
โคราชอีกแล้วโอ้ผมหายยี่สิบกว่าวันในโคราชยังโทรติดอยู่นะครับ
โอ้โห ครับ <laughs> เขามีโทรศัพท์ไปที่นั่น
เจอนี่แหละค่ะ
ครับ
อ่ะอำเภออะไรครับ
อำเภอปากช่องค่ะ
ปากช่องอีกแล้วอ่ะบ้านเลขที่เท่าไหร่
นี่
สามสิบแปด
สามสิบแปดเมื่อกี้แปดสิบสาม
นี่ตัวหน้าเลยเลขสาม
เฮ้ยสามสิบแปดโอ้ถ้าเป็นหวยก็กลับเลย
ครับผม
อ่ะเล่นเลยนะครับ ป้ายแรกครับอ่า เจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กและเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
ฟุ๊บ
กล่องเล็กเอาละ
เฮ้ย
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กและเจนิฟูดกล่องใหญ่
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะใหญ่ใหญ่เอาละครับ
เอาละ
มาวันแรกปากช่องก็ได้เปิดป้ายเลยนะครับเอาละครับเจนิฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายรางวัลของเราป้ายไหนดีครับ
ครับผม
เอาเบอร์สามค่ะ
เบอร์สามนะไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โอเคเขามั่นใจแล้วก็เปิดให้เลยเบอร์สามได้แก่โอ้โห กาแฟนะครับนาโนกาแฟปรุงสำเร็จสองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับฝนตกๆนี้กินกาแฟเดินตากฝนนะครับ
กินกาแฟก่อนแล้วเก็บแรงไว้โทรพรุ่งนี้
ครับผม <laughs> สายต่อไปครับ โทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับผม
ถ้าอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจดีฟู้ดถ้าอยากสอบถามกับพี่หยองก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า
ครับ
นะครับถามกันได้นะรักสุขภาพห่วงสุขภาพก็ดื่มกันดู
อ่า ครับผมก็เราจะส่งถึงบ้านท่านโดยที่ไม่คิดค่าส่งด้วย
นะฮะ ถูกต้องครับ
นี่
อ่ะสายต่อไปนะครับท่านใดที่ได้ของรางวัลแล้วหรือไม่ได้ฮะโทรมาเล่นกับเราในวางสายสนิทด้วยนะครับเพราะสายต่อไปเนี่ยโทรเข้ามาลำบากนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเรามีสองเบอร์เท่านั้นนะ
เอาละครับ
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับเอ๊ะทำอะไรกันอยู่ไม่มีใครโทรมาเลยวันนี้
กำลังโทรมาอยู่แต่ว่ากำลังคิดว่าที่บ้านท่านมีเลขสามไหมดูครับดูให้ดีฮะ
อ่าต้องมีอ่ามาแล้ว
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
อ่า
ชื่อทองคำค่ะ
ชื่อทองคำโอ้ทองราคาแพงด้วยตอนนี้
โอ้โห ชื่อ
อ่ะคุณทองคำจากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีบ้านเลขที่
สี่สิบสองทับสามค่ะ
สี่สิบสองทับสามฝนตกไหมตอนนี้
ตกค่ะ
โอเคถ้าตกเล่นเลยถ้าฝนตกรีบเล่นเดี๋ยวเปียก
ดีเลยดีเลย ครับเขาอยู่ในบ้าน
อ๋อ
เออเออ
ไปแรกครับเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่ะ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
เฮ้ย
ปุ๊บทองคำว้ายเป็นกล่องใหญ่ครับคุณทองคำนะครับไม่ได้นะพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับอ่ะโทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์
ว้า
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับป้ายรางวัลเราออกรางวัลเดียวนะครับวันนี้กาแฟเพิ่งออกไปนะฮะรางวัลใหญ่รออยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
วลินทร์ครับ
คุณวรินทร์จากจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์บ้านเลขที่
สามสิบห้าครับ
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าครับ
สามเจ็ดห้า
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าโอเคนะสามสิบห้า
ถ้าเป็นกรุงเทพจะบอกสามห้า
สามห้า
เนี่ยคนสุรินทร์จะบอกสามสิบห้า
อ่าเขาพูดให้ชัดภาษาไทยต้องถูกต้อง
เอาเลยเอาเลยครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
อ่ะไปแล้วครับ
นี่
เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะ
เปิดแล้ว
กล่องเล็กกล่องเล็กโอ้โห เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้วางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้คุณวลินจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับผม
อ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อเรวดีค่ะ
คุณเรวดีจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานีนะบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบห้าทับสามค่ะ
เจ็ดสิบห้าทับสามมีสามตัวสุดท้ายเล่นเลย
ห้อยท้ายไว้
<laughs> ไปแล้วครับอ่าเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
กล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็ก
เอาละ
ป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กครับ
อ่ะขอให้เล็กนะขอให้เล็กโอ้ เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้เลยคุณไต่อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่นะครับ
ครับผม
ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ฮาเฮ
เป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
พี่ก็ฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องได้ปักตะไคร้ได้ปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก ก็ฝนมันตกก็ฝนมัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต้องปักตะไคร้กันแล้วฝนจะได้ไม่ตก
เอาละครับสู่ช่วงที่สองนะฮะช่วงแจกซ่า
ฮาเฮ
มาแล้วคุณตาย
ครับผมมาไวนะฮะมาไวมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
วัลภาค่ะ
วัลภาครับ
วัลภา
คนตี
นึกว่าโหระพา
วัลภานะคนตีกอล์ฟไม่ชอบนะฮะ
ทำไมฮะ
ได้วัลภาเขาไม่ชอบอะ
อ๋ออ๋อภาษากอล์ฟ
นี่อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สามเก้าเก้าค่ะ
สามเก้าเก้าสามตัวแรกเลยจะเสียเวลาครับเดี๋ยวเอาไปใบแรกเลยครับ
ครับ
ใบแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับผม ใบต่อไปครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก
โอ้โห
ใหญ่นะครับ
เป็นกล่องใหญ่ซะแล้วนะครับแม่ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเราก็เล่นกันใหม่นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่าลืมนะครับเลขสามในบ้านเลขที่ของท่านอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับโทรเข้ามาเลยศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับมาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่ครับไม่ได้ยินเสียงนะครับขอดังๆนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
สรัญญาค่ะ
สรัญญาครับอยู่แถวไหนครับ
สมุทรปราการค่ะ
นี่คนปากน้ำนี่เอง
ปากน้ำสมุทรปราการ
บ้านเลขที่เท่าไหร่เอ่ย
แปดสามทับหกค่ะ
แปดสามก็แปดสามเยอะนะงวดเนี่ยจะมี
แปด แปดสามนะฮะนี่คุณจะมุ่งเป็นหวยอย่างเดียวเลย
<laughs> มีเลขสามอ่ะครับเริ่มจากใบแรกเลยดีกว่าครับ อันนี้ปุ๊บอ่าไปเจเนฟูดกล่องใหญ่นะครับ ใบต่อไปเป็นกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะขอให้เป็นเจนิฟูดเล็กขอให้เจนิฟูดเล็กอ่ะ
เอาละได้ลุ้นแล้วครับ ใบสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กขอให้เล็กอ๋อ
โอ้ย
ไม่ได้นะครับใหญ่
คุณพระช่วยแผ่นเดียวเท่านั้นเองนะครับเฮ้ยยังฮะยังไม่ออกนะครับใจเย็นครับรีบกดกันเข้ามานะครับ กดเข้ามาเลยครับมีเลขสามอยู่ที่บ้านก็กดโทรมาได้เลยนะฮะ โอ้โหวันนี้ออกไปแค่แผ่นเดียวเสียดายจริงๆ
ออกกาแฟนะฮะป้ายรางวัลเรายังเหลือในพลคนขอนแก่นแจกเงินสด สองพัน บาทและเงินสด หนึ่งพันบาทแล้วก็
ออกแผ่นเล็กสุดด้วย
แล้วก็ยังมีเจนิฟูดนะฮะ
ตอนนี้เคยโทรมาถือว่าโอ้โหถ้าเปิดได้ได้ของรางวัลใหญ่แน่เลย
ครับผม
อ่านะครับ
แล้วแต่ดวงนะฮะแล้วแต่ดวงของท่านนะครับแล้วแต่ท่านจะทายป้ายถูกแล้วก็เปิดป้ายรางวัลนะครับ
อ่ามาแล้วครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
พิกุลค่ะ
พี่กุลนะครับอยู่ที่ไหนเอ่ย
คุณ
สมุทรปราการค่ะ
อ้าวมาแก้ตัวให้คนปากน้ำเมื่อกี้ไง อ่าต<laughs> อนนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ห้าศูนย์หนึ่งหมู่สามค่ะ
อ๋อ
ห้าศูนย์หนึ่งหมู่สาม
ได้ครับได้ครับ
เรามีสามเล่นเลย
ครับผมแผ่นแรกครับแผ่นแรกครับเป็น
อ๋อหมู่ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่
อ๋อถ้าหมู่ไม่ได้นะครับต้องเป็นบ้านเลขที่ที่
ไม่ได้หมู่ไม่ได้เหรอคะ
อ๋อบ้านเลขที่
ไม่ได้ครับ
อ๋อหมู่ไม่ได้แล้วอ๋อเรามีกติกาใหม่นะหมู่ไม่ได้
เป็นเพราะบ้านเลขที่เป็นเลขที่ที่หน้าบ้านอย่างเดียวครับ
โอ้เสียดายมากนะขอโทษทีนะครับ
ถ้า ถ้าหมู่ได้หรือจ่าก็ได้ดิฮะนี่ไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ตำรวจ
เอาใหม่เลย
อ๋อนี่หมู่ไม่ได้หรอครับ
ครับผม
อ่าสายต่อไปมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าล่ะครับชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อลินดาค่ะ
รินดารินดารินดาโอ้โหจำเพลงได้เลยอยู่แถวไหนครับอยู่แถวไหน
อินเดอร์
อยู่อุดรค่ะ
อุดร
อุดรราชธานี
อุดร
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามทับสองแปดหกค่ะ
โอ้โห
หนึ่งสองสามทับสองแปดหกไอ้สองแปดหกไม่เอาเอาหนึ่งสองสามอย่างเดียว เล่นเลยเล่นเลย
แผ่นแรกเลยครับผมเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผมแผ่นต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาเล็กแล้วโอ้ไม่ได้
ใหญ่ใหญ่ อ่ะ โอ้โห ไม่ได้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเป็นกล่องเล็กซะแล้วนะครับอ่าแหม ทำไมวันนี้ ทายจะไม่ถูกเลยนะครับอ่ามาอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ผู้ชายบ้างแล้ว
ผู้ชาย
ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
จีรศักดิ์ครับ
จีรศักดิ์อยู่แถวไหนครับ
นครราชสีมาครับ
อ๋อ
เอาแล้ว
อำเภออะไรครับอำเภออะไร
ปากช่องครับ
ปากช่องอีกแล้วอ่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สองศูนย์สามครับ
สองสามโอเคครับมีสามอยู่นะครับเริ่มจากใบแรกนะครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
สองสาม
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะหอยใหญ่หอยใหญ่โอ้
ใหญ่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  ใหญ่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 โอ้โห
ใหญ่เล็กโอ้โหไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหวันนี้แขกของเรานะครับยังไม่ได้แผ่นป้ายครั้งที่สองเลยนะครับนี่ ใครจะโชคดีครับรีบกดเข้ามาครับตอนนี้ นะครับเวลายังเหลืออีกเยอะพอประมาณนะครับ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
โอ้เราอยากแจกนะฮะวันนี้แจกแค่กาแฟนะฮะแจกกาแฟแล้วก็นอนไม่หลับกันต้องกินกันอีก
ครับผมถ้าไม่รู้จำบ้านเลขที่ไม่ได้ให้เด็กให้ลูกวิ่งไปดูหน้าบ้านได้นะฮะ
ครับ
ว่ามีเลขสามหรือเปล่าไปดูซิ
ไอ้ผมโทรติดไอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เออ จะสั่งคุณหยองไม่กินก็สั่งได้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์สองสอง
สี่ ห้า สี่ ห้าอ้าวมาแล้ว
อ่ะเวลาหมดอ่ะเฉลยป้ายรางวัลครับอ่ะ
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวดูซิว่าในพลอยู่ไหนนี่ฮะเงินสด หนึ่งพัน บาท
ในพันในพันอยู่นู่น
อ่า
ปุ๊บอันนี้คือ
นี่เสื้อแจ็คเก็ตนะที่ระลึกจากเจริญฟูด
อันนี้ครับ
อันนี้คือนี่ในพลคนขอนแก่นนะเงินสด สองพันบาท
นี่ ครับและนี่ก็คือ เจนิฟูดของเราหมด
เจฟูดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะครับอ่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกจังหวัดทุกท่านเลยที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับรายการดีๆอย่างนี้นะฮะจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ครับผม
สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่พอใจชาแนลเท่านั้นนะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ผมต่ายเชิญยิ้มครับ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่